สัปดาห์ที่ผ่านมามีการเจอกันของบุคคลหลายคนเลยนะฮะไปออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอดีตนายกทักษิณชินวัตรไปกันทั้งครอบครัวเลยนะฮะแล้วก็ไปพักที่เขาใหญ่แวะไปที่อาณาจักรเรนโชชาญวีชาญวีนี่ก็นึกถึงชาญวีรกูลถูกต้องแล้วครับเป็นรีสอร์ทของคุณอนุทินชาญวีรกูลไปเจอกันที่เขาใหญ่ซะอย่างนั้นไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะคุณแล้วก็นี่คือภาพต้องขอบคุณคุณเล็กวัฒนานานุ่วมด้วยนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวสายทหารก็บันทึกภาพมาได้เราก็เอาภาพมา on air เนี่ย เป็นภาพคุณทักษิณพร้อมกับแกนนำนักการเมืองมีใครบ้างอ่ะดูฮะนี่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ใส่หมวกบางครั้งผมเห็นหน้าไม่ชัดนะมีคุณสุวัฒน์ลิปตะพันลบอ่าเนี่ยเริ่มชัดแล้วนะฮะ อ่ามีผู้ว่าราชการโคราชด้วยนะครับมีคุณโอ๊คพานทองแท้ขวาสุดคือคุณสุรัตน์รัตนาวดีคุณผู้หญิงนั่นก็คือคุณสุดาวัน นะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะ เอ่อ Gulf Energy นี่ก็คือทุนพลังงานทุนใหญ่นะฮะ เป็นบริษัทผลิตไฟฟ้ารายใหญ่แล้วก็ดูแล InTouch Advanced Info Service นี่เป็นของคุณสารัตน์หมดแล้ว เอาละครับรวมตัวกันเยอะขนาดนี้ big name ขนาดนี้ตีกอล์ฟขนาดนี้ ตอนเย็นก็ต้องกินข้าวก็ต้องร้องเพลงกันด้วย คุณวาสนาก็ระบุว่าให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกันไปถึงที่นี่แล้วก็ต้องมีการออกรอบตีกอล์ฟกันหน่อยแล้วคุณทักษิณก็ไปเจอ key man หลายคนแบบนี้คงไม่ใช่แค่มาพักผ่อนอย่างเดียวในขณะที่เสี่ยหนูก็ยิ้มแป้นแก้มปริเลย เอ๊ะนี่คือปฏิญญาเขาใหญ่หรือเปล่าคือเวลาคนไปรวมตัวกันเยอะๆเป็นคนที่ระดับ big name เขาจะเรียกว่าเป็นปฏิญญาคือไปลงนามอะไรบางอย่าง ไปตกลงอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า ข้อสังเกตก็คือเดี๋ยววันอังคารที่จะถึงนี้มันจะมีการ ประชุมวุฒิสภานัดแรก แล้วก็จะมีการเลือกประธานวุฒิสภา รองประธานคนที่หนึ่งรองประธานคนที่สองตอนนี้ล็อบบี้กันอย่างหนักหน่วงมากแล้วก็ต้องบอกว่าจำนวนสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่นั้นเป็นบ้านหลังสีน้ำเงินซึ่งเป็นเจ้าภาพและเจ้าของที่นี่แหละฮะรีสอร์ทแห่งนี้คือบ้านสีน้ำเงินน่ะอย่างนั้นกันแล้วกันไม่ต้องเอ่ยนามนะฮะความเป็นไปได้ดีลใหม่ที่จะเกิดขึ้นคือบ้านแดงจะจับมือกับบ้านน้ำเงินหรือเปล่าเพราะว่ามันมีบ้านพันใหม่ กับบ้านอิสระซึ่งเป็นอีกสองบ้านที่กำลังรวมตัวกันแล้วก็พยายามที่จะส่งคนของตัวเองขึ้นไปเป็นประธานของสภาสูงที่ประเทศไทย แล้วก็รวมกันในครั้งนี้จะเป็นการเตรียมตัวรองรับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในต้นเดือนสิงหาคมหรือไม่ สัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมขอให้คุณ ลองดูเลยฮะ มันจะมีทั้งคดียุบพรรคก้าวไกลแล้วในเดือนสิงหาคมก็จะมีคดีเรื่องของ นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีคดีอะไรล่ะก็ไปแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานคดีทั้งหมดเนี่ยมันจะไปกองกันในเดือนสิงหาคมทั้งนั้น <coughs> รวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวผบทบขออภัยผบตรอีกโอ้โหดังนั้นเรื่องมันเยอะมากเลยสิงหาเนี้ย นอกจากนั้นยังโพสต์คลิปคุณทักษิณและลูกสาวร่วมร้องเพลงอย่างสนุกสนานกับคุณอนุทินเนี่ยแหละฮะ ร้องเพลงเนี่ย When You Say Nothing at All โอ้โหร้องกันมันเลย ดนตรีบำบัดเรียกอย่างนั้นดนตรีบำบัด เคยป่วยอ่ะ ร้องเพลงก็หายได้อย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เพียงแต่อดีตนายกกับคุณอนุทินเท่านั้นความแนบแน่นทางการเมืองมีคุณจ้าจ๋าคุณจ้าจ๋าก็คือภรรยาของคุณอนุทิน แล้วก็คือเป็นเพื่อนเรียนมินิวปอรุ่นหนึ่งคุณจำได้หรือเปล่ามินิวปอ ที่รับคนไม่เกินอายุ สี่สิบสอง ปีเข้าไปและคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นประธานรุ่นด้วยเนี่ย ก็ยินดีกับคุณทักษิณครับตอนต้นปียังป่วยหนักมาวันนี้จับไมค์ร้องเพลงเหมือนหายไปปลิดทิ้ง พลังแห่งความรักแล้วก็กำลังใจนับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนคุณทักษิณก็จะได้ใบบริสุทธิ์ มันจะมีจริงหรือเปล่าก็ช่างมันเถอะแต่ว่า ไอ้คำว่าใบบริสุทธิ์มันก็สะท้อนถึงเรื่องของความบริสุทธิ์ที่คุณทักษิณกำลังจะได้รับแล้วหลังจากบริสุทธิ์แล้วจะเข้ามามีหน้าที่อะไรทางการเมืองหรือไม่เดี๋ยวเราว่ากันเอาละครับพอพูดถึงเรื่องนี้ก็ผมเชื่อมไปเลยละกันเรื่องของสวครับคุณผู้ชมครับยี่สิบสามกรกฎาคมก็จะมีการประชุมนัดแรกของวุฒิสภาชุดใหม่นั่นก็คือในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะแต่ละกลุ่มมีการเคาะรายชื่อกันแล้วแหล่งข่าวระดับสูงสวบ้านน้ำเงินมีเสียงราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงซึ่งเยอะมากๆเสนอชื่อคุณมงคลสุรสัจจะ เป็นอดีตอธิบดีกรมการปกครองเป็นทั้งอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แค่นี้ก็รู้ดีอยู่แล้วนะฮะเกือบจะได้เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยคู่แข่งกลุ่มสวพันธุ์ใหม่อาจารย์นันทนานันทวโรภาสกลุ่มสื่อสารมวลชนมีคนหนึ่งคือคุณบุญส่งน้อยโสพล อดีตกกตคนนี้จะชิงรองประธานวุฒิคนที่สอง รองประธานวุฒิคนที่สองนะฮะเพราะว่าตัวประธานวุฒิกับรองประธานวุฒิคนที่หนึ่งนั้นอาจจะไม่ได้มี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแล้วคุณบุญส่งน้อยโสพลคนขวาสุดเคยเป็นอดีตกกตด้วยก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของกฎบัตรกฎหมายคุณสมบัติต่างๆของสมาชิกวุฒิสภา ส่วนตำแหน่งรองประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิคนที่หนึ่งก็ส่งพลเอกเกรียงศรีรักษ์รองประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าท่านเป็นใครบ้างอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยนะฮะก็เป็นสายบ้านน้ำเงินด้วยกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ส่งนายแลดีหลกวิทยรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์แรงงานเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ลงชิงส่วนเก้าอี้รองประธานวุฒิคนที่สองกลุ่มสายน้ำเงิน ส่งคุณบุญส่งน้อยโสพลอดีตกกตกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ส่งทางด้านซ้ายคุณอังคณานีรภัยจิตอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นองค์กรอิสระเป็นผู้ท้าชิงขั้นตอนการเลือกเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาดูกันหน่อยสวผู้มีอำนาจสูงขออภัยสวผู้มีอายุสูงสุดพอเริ่มต้นปั๊บก็จะนั่งเป็นประธานสภาชั่วคราวอันนี้ไม่ต้องเลือกใครอายุสูงสุดเป็นประธานทันที จากนั้นสวหนึ่งคนเสนอได้หนึ่งชื่อแล้วก็ต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่าสิบคน ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานรองประธานต้องแสดงวิสัยทัศน์กรณีเสนอชื่อเพียงคนเดียวให้ถือว่าผู้นั้นได้รับเลือกทันทีกรณีเสนอสองชื่อหรือมากกว่าสองชื่อให้ออกเสียงการออกเสียงครั้งนี้เป็นการออกเสียงในทางลับซึ่งจะเกิดขึ้นในห้องประชุมวุฒิสภานั่นแหละ เสนอสองชื่อผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ได้รับเลือกกรณีเสนอมากกว่าสองชื่อผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งคือต้องมากกว่าหนึ่งร้อยขึ้นไปจะเป็นผู้ได้รับเลือกจากนั้นนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลทรงแต่งตั้งเป็นประธานและรองประธานวุฒิสภาและการเลือกรองประธานวุฒิสภานั้นใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับการเลือกประธานวุฒิสภานี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้จะรู้กันแล้วนะฮะและจากนั้นต่อไปนั้นจะขับเคลื่อนอย่างไรก็คงต้องรอดูเกี่ยวกับเรื่องของการเสนอกฎหมายวุฒิคงทำไม่ได้แต่ว่ากรองกฎหมายนั้นทำได้แต่เรื่องสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการรับรองบรรดาสมาชิกองค์กรอิสระทั้งหลายซึ่งกว่าจะถึงปลายปีจะต้องรับรองกันหลายคนแล้วคนดังกล่าวนั้นจะเข้ามามีส่วนในการเช็คบินจะเข้ามามีส่วนในการตรวจสอบ คุณสมบัติแล้วก็คดีบางอย่างของนักการเมืองรวมถึงอดีตนักการเมืองจากรัฐบาลที่แล้วด้วยนี่คือสิ่งที่น่าจับตามองที่สุด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ